พร้อมที่จะเป็นองค์เมียวจิคนเดียวที่จะรักษาโลกหรือไม่ WamojiSword เกม RPG ที่คุณรอคอยวางจำหน่ายในสโตร์ไทยแล้ววันนี้ วอมจิบายจีจีจะยินดีนำเสนอ WamojiSword เกมมือถือ RPG ที่จะพาคุณเดินทางกลับสู่เกียวโตยุคโบราณสวมบทบาทเป็นองค์เมียวจิ ผู้มีพลังลึกลับพร้อมต่อสู้กับโยไคกลุ่มอสูรที่กำลังทำลายโลก แต่นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้น คุณจะไม่ใช้ดาบหรือมนต์ทั่วไป แต่จะใช้คันจิ ตัวอักษรญี่ปุ่น และธาตุทั้งห้า ไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ เป็นอาวุธหลัก นี่คือโลกที่เวทมนต์โบราณและศิลปะแห่งตัวอักษรสะท้อนกันอย่างลงตัว แต่นี่คือส่วนที่คนใหญ่ก็อาจพลาด คุณไม่ได้เพียงแค่ใช้ตัวอักษรเหล่านี้แต่คุณยังสามารถสร้างดาบของคุณเองได้ เริ่มต้นด้วยดาบเล่มแรกที่ถือกำเนิดจากชื่อของคุณเองแล้วพาไปต่อสู้กับโยไคเพื่อรวบรวม ลูกแก้วอองเมียว วัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับการตีดาบเล่มใหม่ ด้วยการผสมผสานคันจิและธาตุต่างๆ คุณสามารถสร้างวะโมจิ ดาบที่มีสไตล์การต่อสู้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วคุณคิดอย่างไร ระบบการสร้างดาบนี้ลึกซึ้งหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงแค่การทำให้เกมซับซ้อน โดยไม่จำเป็น มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็น นอกจากนี้ WamojiSword ยังเชิญชวนให้คุณดำดิ่งสู่ความงดงาม และความลึกลับของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ทุกการต่อสู้เป็นการผสานพลังอย่างลงตัวและทุกครั้งที่คุณเล่นคุณก็รู้สึกเหมือนกำลังเขียนตำนานของตัวเองในโลกแห่งองค์เมียวจิ ฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้น ศาลเจ้าของลัทธิชินโตสวมบทบาทองค์เมียวจิ ผจญภัยในเกียวโตยุคโบราณต่อสู้กับโยไค มือที่เขียนหนังสือพลังแห่งคันจิและธาตุทั้งห้าใช้ตัวอักษรและธาตุเป็นอาวุธหลัก คริสส่องแสงแวววาวตีดาบสร้างสไตล์ ผสมคันจิและธาตุเพื่อสร้างดาบและสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัว พู่กันสร้างวโมจิปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างตัวอักษรเวทมนต์ ชาวญี่ปุ่นยักษ์กินคนในเทพนิยายของญี่ปุ่น ดื่มด่ำวัฒนธรรมญี่ปุ่น สัมผัสโลกแห่งองค์เมียวจิและโยไค สัญลักษณ์หัวแม่มือชี้ขึ้นเล่นง่ายแต่ลึกซึ้ง ระบบที่เข้าใจง่ายแต่เปิดโอกาสให้สร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด WamojiSword พร้อมให้คุณดาวน์โหลดบนระบบ Android ผ่าน Google Play Store ไทยแล้ววันนี้ คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนี้หรือไม่ อ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมมือถือน่าสนใจอื่น ๆ ที่จะเปิดตัวในเดือนตุลาคมที่นี่ https://thisystemland.com/game/mobile/mobile-game-that-will-launch-in-of-2025/ Betergen https://thisystemland.com/motor/betergen18/ บีทาเก้นโตแล้วเล่นเกมน้อยลงเป้าหมาย MVP ในชีวิตจริงที่ทกเบทเจน N.